สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุขคน สมหมกม่วงพี่น้องมือนี่ หมกม่วงน้อยหมกม่วงใหญ่มีเบิด
อันนี้เป็นต้มปลาแดกพี่น้องเอ้ย
สมหมกม่วงตอนปลาแดกมาเด้อพี่น้องกินสมกันเด้อ
เขียวหวาน
หมกม่วงน้อยกับแจ่วปลาแดก อืม เป็นแล้วน้ำลายแตกเลย
ดีพี่น้อง ลง
กินได้ไหมบ่กินน้ำดอกบ้า
ไปดีพี่น้องมามื้อนี้มากินส้มมะม่วงอยู่เที่ยงหน้าพี่น้องเอ้ย มะม่วงน้อย
อะมือเถอะวะ
เนี่ย แม่เขาจะกินมะม่วงใหญ่อันนี้ แม่บอกกินมะม่วงน้อย
เป็นอะไร
แซ
สูง่
บอร่อย ส้ม ตาบอดก็มึนเมาเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
สาธุ
ไปดีเถื่อพี่น้อง หมกม่วงน้อยหมกม่วงใหญ่มีเบิด
บริโคโฟพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ยัง
ไม่ได้บางอย่าง
น้อยแต่สูงแซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย มาจีกับปลาแดก
ขอผักเลย
อะไรแขวลูกครบมาเลย
มาทอด คอยเลยพี่น้องเอ้ย มามักกินมาได้สม ทั้งสมทั้งหวานบ่มักก็สองอย่าง เพราะว่าหวานก็เป็นหวัด ยับเขาบ่แม่นยับเขา
น้องขังนี้นะ
มือเดือก็ได้เลย อร่อย
น้องไง
เปรี้ยวเปรี้ยวมากๆอืมเปรี้ยวมากๆ
หมูแซ่บประมาณน้อยครับ
มันคือเป็นไวเนาะเนี่ย
อือหือ เขาเผาให้ผู้เจ้าเขาพาย เราผิดไปแล้ว
อืมฮึ ส่งหวะไปเลย สมขารีมันหน่อย
ดอนหน่อยที่กูเลยเราจะเห็นที่หน้าพอมันเห็นหายอยู่บ่ ดอนหน่อย
จางถึงนะ
บัว อืมดอนเดินจะเป็นหน้ามันเป็นขนาดอยู่แล้วนะคะ
บ้าเหรอนะนู่นนะ ตั้งเลยละ ปลูกบักแตงใช่
มาแล้วทางลงแล้วก็ไปเห็ดไห้เป็นไรเตะก็เห็ดให้หน้าใช่
แดดขนาดจนเป็นไห้ อืมมา
ถ้าได้พอมันมาแล้วแต่กี้ว่าแล้วเขาอะไรเห็ดโลด
ฮะ
สารพอมันแล้วก็อยากเห็นงานเหตุการณ์
หัวนี่
อืม ดินก็แข็งแต่น้ำมือ
เออ
ไปแต่บอกเขาขุดแล้วว่าอะไรตัวมันแข็ง
ถ้าเบิดเลยเนาะ
อืม
ยิงพัน
ข้าวปลา อ่อนและแถวหวยมัน
อืมฟังห่มเพราะ
เป็นดินทรายเนาะ
อย่างเดียวมันคุยแต่หัวแดงผมไปจัง
ได้ใช่ไหม
พอไปบ้านผมจะ เอา
มันบ่แข็งว่าอยู่บ้างอยู่บ้างพี่
อืมถาม
น่าใหญ่นะ
อืม เขาไปคิดหอดนี้เขาจะเขาต้มก่อน
อื้อหือ
แล้วปลาแดกตอนบัดนี้
จีกรถบ่แม่เลย จีกรถไปแดกต่อน้ำป้าต้องกินผสมม่วง พี่น้องเอ้ยหากได้หานาที
ยังนะ
หากได้หา แม่นสะบอกกูกตาบ่เบิ่ง
นี่มันงานเสือนะ
แซ่บไปได้มะม่วงใหญ่ตัวใหญ่นะคะ
มันผสมแห้งเด้
อืม
ตัวน้อยปลาตัวกรอบครับ
อืมบุบมือสูงเลยวะ
เทียงก็ยังปูผากอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปไปบ้านเลยเนาะ
ผากไม่ไผบ้าน
สมจนรับตา ยังแต่ตอนประแดกหวานนี่
เออ ใส่อีกเลย แซ่บอยู่บ่ บ่มีข้าวคั่วบ่บ่แซ่บแซ่บคือกัน มันบ่
หัวมันหอม
จีกได้ไหมตอนปลาแดกนะ
มันประมาณ คือหมอเห็นสีเกลือไปแหละ
อืมนี่ก็ได้เจ็ด ยังทานมาดี
อืม
ตายเอาเทียงนี่เด้เทียงขาขาดนี่
อืม
จะสิเทียงวางได้เนาะวางที่บ่
เป็นไม้บอก
อืม
ว่าเก่าเนี่ย
บ่ไก่บ่บ่จะนอนประเทศเฮ็ดบัดเฮ็ดมาตรฐานได้บัดนี้
มาตรฐานอะไร
เฮ็ดหยังใหญ่กว่านี้
เริ่มแบบน้องเลย บ่ไหวสม เรื่องเขางะมันบ่ทัน ไม่ไหว
สบายดีหรือบ่ อ๋อถ้าแม่นนำบ่แม่นยังนำอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ว่าแสบหลายตื้อปากดังแตบๆ
แซ่บนะ
อาก็ได้เจ็ดแปด
มาคราวนี้ก็จะขอจบคลิปให้นี้นะพี่น้อง พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
สงสัยสิเข้า
สมแห้งอันนี้
สงสัยสิเข้าห้องน้ำ